สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .ห้า ทั้งสามห้องนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ วิชาทัศนศิลป์พบกับคุณครูเช่นเดิมนะครับ อ่ะก่อนที่เราจะเรียนนี่คือ กิจกรรมที่นักเรียนทำแล้วก็ถือว่าเป็นภาระงานก่อนเรียนนะครับ ให้นักเรียนนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับจ้องมองไปยังบริเวณนี้จุดสี่จุดตรงบริเวณนี้นะครับ จ้องมอง นานสิบห้าวินาที แล้วให้นักเรียนหันหน้า นะครับมองกระพริบตาไปที่กำแพง แล้วนักเรียนเห็นภาพใด จงตอบคำถามครับ ภาพเมื่อสักครู่นี้ นักเรียนเห็นเป็นภาพใดภาพ A หรือ B นักเรียน capture ตรงนี้หรือไม่ครูก็จะทิ้ง สไลด์นี้ไว้ให้นะครับนักเรียนก็ ตอบมาว่าภาพเมื่อสักครู่นี้ เวลานักเรียนมองดูแล้วสิบห้าวินาที แล้วก็กระพริบตาหันไปมองที่กำแพงนักเรียนเห็นเป็นภาพ A หรือภาพ B ตอบนะครับ โอเคนี่คือกิจกรรมก่อนเข้าเรียน นะครับทุกคนต้องทำกิจกรรมนี้ส่งคุณครูนะครับ โอเคครับต่อไปเรามาเข้าสู่เนื้อหากันได้แล้วครับนักเรียน วันนี้นะครับครูจะพูดถึงความสำคัญของค่าน้ำหนัก และการไล่ค่าน้ำหนักและแสงเงาของรูปทรงเรขาคณิตครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักน้ำหนักอ่อนแก่ในการวาดภาพก่อน น้ำหนักหมายถึง ค่าความอ่อนแก่ของแสงเงาที่ปรากฏบนวัตถุ ซึ่งเป็นผลมาจากแสงจากธรรมชาติครับนักเรียน และเป็นแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น ที่มันส่องสว่างบนตัววัตถุ ทำให้เกิดเป็นบริเวณสว่างและบริเวณมืด และกระจายค่าน้ำหนักอ่อนแก่ไปตามปริมาตรตามรูปทรงของวัตถุนั้นๆสำหรับการฝึกสังเกตน้ำหนักสีของสิ่งต่างๆจากทิวทัศน์ธรรมชาติรอบตัวของนักเรียน ต้องสังเกตจากสีของสิ่งที่อยู่ใกล้และไกลออกไปนะครับนักเรียนว่ามันมีความอ่อนความแก่มากน้อยแค่ไหน แล้วจึงระบายสีออกมา ให้ตามที่เราสังเกตเห็น ยกตัวอย่างอย่างภาพภาพนี้ นะครับส่วนบนของภาพ ภาพ ในระยะไกลนะครับ จะต้องให้น้ำหนักสีอ่อน หรือระบายสีอ่อน เพราะมันมองเห็นไม่ค่อยชัดเจน แต่ถ้าเป็นภาพที่อยู่ใกล้เราเนี่ยครับ ภาพในระยะใกล้ คุณครูขออนุญาตแก้ตรงนี้ให้นักเรียน อ่า ภาพในระยะใกล้ ให้น้ำหนักสีเข้ม เพราะตาเรามองเห็นได้ชัดนะครับ ครับนักเรียน ความสำคัญของค่าน้ำหนัก ค่าน้ำหนักมีความสำคัญต่อการวาดภาพดังนี้ หนึ่ง ให้ความแตกต่างระหว่างรูปและพื้น หรือรูปทรงกับพื้นที่ว่าง สอง ให้ความรู้สึกเคลื่อนไหว สาม ให้ความรู้สึกเป็นสองมิติกับรูปร่าง และความเป็นสามมิติกับรูปทรง สี่ ทำให้เกิดระยะตื้นลึก ระยะใกล้ไกลของภาพ และห้า ทำให้เกิดความกลมกลืนประสานกันของภาพ นี่คือตัวอย่างของการวาดรูปร่างวงกลมที่ให้ค่าน้ำหนักของความอ่อนและแก่นะครับ การไล่น้ำหนักแสงเงาของรูปทรงเรขาคณิต วิธีพื้นฐานของการไล่ค่าน้ำหนักนะครับ อ่อนแก่ในงานทัศนศิลป์ เริ่มจากการสังเกต และการฝึกไล่แสงเงาของรูปทรงเรขาคณิตก่อนนะครับ จากน้ำหนักอ่อนไปหาน้ำหนักเข้ม เพื่อให้เรามีความชำนาญก่อน และสามารถแรงเงาน้ำหนักแสงเงาของผลงานทัศนศิลป์อื่นๆ ต่อไปในอนาคต ในเรื่องของภาพหุ่นนิ่งปูนปลาสเตอร์ เป็นตัวอย่างที่ดีที่เราสามารถนำมาฝึกนะครับ และทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของระนาบ ให้สังเกตระนาบของรูปทรงเรขาคณิตประเภทต่างๆนะครับ และทิศทางของแสงเงาที่มันทำให้เกิดน้ำหนักอ่อนกลางไปจนถึงเข้มบนพื้นระนาบของหุ่นนิ่งปูนปลาสเตอร์นะครับ ดังภาพที่ครูจะให้ดูถัดจากนี้นะครับ เมื่อนักเรียนเริ่มมองระนาบชัดเจนแล้ว มันก็เริ่มแรงเงาน้ำหนักและแสงเงาไปตามระนาบที่เห็นได้ง่าย นี่คือหุ่นนิ่งปูนปลาสเตอร์ที่เป็นรูปทรงเรขาคณิตนะครับ พื้นราบลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าพื้นราบที่เรามองเห็นนะครับ แสงและเงา เราสังเกตง่ายๆแบบนี้ก่อนเริ่มต้นจับรูปทรง เราวาดออกมาลักษณะเช่นนี้ ขั้นตอนการไล่ค่าน้ำหนักของแสงเงาของรูปทรงเรขาคณิต เป็นการแรงเงาไล่ค่าน้ำหนักจากน้ำหนักอ่อนไปหาเข้มนะครับ โดยแรงเงาน้ำหนักอ่อนก่อน เพราะถ้าหากแรงเงาน้ำหนักเข้ม มันผิดพลาด มันแก้ไขได้ยาก แต่ถ้าน้ำหนักแรงเงาน้ำหนักอ่อนก่อน ผิดพลาดเราแก้ไขได้ง่ายนะครับ โอเคครับนักเรียนครูจะให้นักเรียนนะครับ ดูวิธีการ วาดเส้นไล่ค่าน้ำหนัก แสงเงาของหุ่นนิ่ง เรขาคณิตนะครับ พร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนักเรียนดูพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่หลีสอน drawing อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่หลีก็จะมาสอนแรงเงารูปทรงพื้นฐานง่ายๆ คือรูปทรงวงกลมนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยลงหรืออยากรู้วิธีการลงเบื้องต้นแรงเงาวงกลมยังไงให้สวยให้ดูมีมิติมากขึ้นทำยังไงคะเราไปดูกันเลยค่ะอ่าจากรูปนะคะคือน้องจะต้องวาดวงกลมมาแล้วนะคะพี่สอนวาดวงกลมไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ คราวนี้น้องก็มาเริ่มลงเงา สังเกตไหมว่าเวลาพี่ลงพี่จะลงเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวด้านล่างก่อน อันนี้คือพี่กำหนดส่วนที่เข้มที่สุดก่อนนะคะ เอาน้ำหนักลงความเข้มที่น้องกะก่อนว่าเข้มที่สุดในรูปนี้จะเข้มแค่ไหน แล้วค่อยๆเกลี่ยขึ้นไปด้านบนค่ะ อ่า แล้วก็อันนี้พี่ลงอีกรอบนึงเพื่อเก็บรายละเอียดนะ ภาพรวมคร่าวๆประมาณนี้ก่อน ด้านบนเว้นไว้ก่อนนะ มันคือส่วนที่สว่างที่สุดเราจะยังไม่ไม่ไปลงน้ำหนัก พอได้คร่าวๆประมาณนี้น้องก็เริ่มไล่ลงมาด้านล่างเลยค่ะ ด้านล่างก็แรงเงาให้มันดูอ่อนลงอีกหน่อยนึง แล้วก็เก็บขอบให้มันเนียบ ให้มันอยู่ในโครงวงกลมเราไม่งั้นถ้าเกิดเราทำเกินแล้วมันจะเบี้ยว วงกลมเราจะดูเบี้ยวทันที อ่ะ คราวนี้ก็เริ่มไล่นะคะ เกลี่ยขึ้นไปด้านบนส่วนที่อ่อน พยายามทำให้มันเริ่มเนียนแล้วก็หายไปกับส่วนที่ขาว เราต้องเว้นขาวไว้ด้วย เพราะเป็นส่วนที่เจอแสงแล้วอ่อนที่สุด อืม พอได้ภาพรวมเสร็จแล้ว คราวนี้ก็เป็นถึงขั้นการเก็บรายละเอียดนะคะ ใช้ดินสอแหลมๆ ลงน้ำหนักแล้วก็เกลี่ยให้มันน้ำหนักมันสม่ำเสมอกัน ไอ้ตรงที่เป็นจุดขาวๆค่ะ ใช้ดินสอแหลมๆ ค่อยๆเก็บน้ำหนักขึ้นมา ให้ทั้งลูกดูไล่น้ำหนักเกลี่ยแล้วดูเนียนไปด้วยกันทั้งหมด อ่า พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วคะ ต่อไปเราก็จะเริ่มเขียนเงาด้านล่างนะคะ เวลาเขียนเงาให้ร่างขึ้นมาก่อน แล้วก็ตัดขอบด้านใต้ วงกลมนะคะไอ้ตัดขอบเนี่ยค่ะ ค่อยๆเกลี่ยเป็นน้ำหนักเข้มออกมา มันจะทำให้ใต้วงกลมดูขาวขึ้น ดูแบบมีมิติมากขึ้นนะคะ อ่า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับการวาดวงกลม
ครับนักเรียนนี่ก็คือวิธีการสร้างสรรค์ผลงานนะครับโดยการใช้ค่าน้ำหนักของ แสงและเงานะครับโอเคครับสัปดาห์นี้ภาระงาน ต้นคลิปนะครับหนึ่งชิ้นงานอย่าลืมส่งคุณครูนะครับเด็กๆโอเคสำหรับสัปดาห์นี้เนื้อหาสาระมีเพียงเท่านี้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับนักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ